ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้ทุกท่านได้สมาทานพระกรรมฐานแล้ว หลังจากนี้ไปขอทุกท่าน ให้ตั้งอิริยาบถอยู่ตามสมควร เพราะว่าการปฏิบัติ ในสถานที่ของตน ก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องนั่งขัดสมาธิหรือพับเพียบ อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ ท่านจะอยู่ในอิริยาบถนั่งแบบไหนก็ได้ จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ให้เป็นไปตามความประสงค์อย่าให้เครียด สำหรับวิธีตั้งอารมณ์ในตอนหัวค่ำ ความจริงก่อนจะค่ำทุกท่าน มีอาการเครียดจากการงานมาตลอดวัน ฉะนั้น เวลานี้ อันดับแรกการเริ่มต้นให้ใช้การระงับกายสังขาร ด้วยอานาปานุสติ สำหรับอานาปานุสตินี่บรรดาท่านทั้งหลาย อย่าทิ้งเพราะเป็นกรรมฐานใหญ่ คือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกถือว่าเป็นการระงับความเหนื่อย และต้องอีกประการที่สองจงอย่าสร้างอารมณ์ให้เครียด เมื่อทรงอารมณ์อานาปานุสติได้ตามสมควรแล้ว หลังจากนั้นก็ใช้กำลังของจิตพิจารณาตามความเป็นจริงในด้านของอริยสัจ อริยสัจพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์ อันดับแรกเราก็หันมาดูร่างกายของเราก่อน ร่างกายของเรานี่ตั้งแต่เกิดมามันมีความสุขและมีความทุกข์ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีแต่ความทุกข์ พอลืมตาขึ้นมาใหม่ๆเราก็พบกับความทุกข์ นั่นคือความรำคาญร่างกาย รำคาญปากรำคาญตาต้องล้างหน้าล้างตา ดีไม่ดีความทุกข์ก็ขับเราเข้าห้องน้ำห้องส้วม หลังจากนั้นตอนสายหน่อยความทุกข์ก็เกิดจากความหิว ต่อไปความทุกข์จะเกิดจากการกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ หรือความป่วยไข้ไม่สบายคืบคลานเข้ามาก็เป็นความทุกข์ ร่างกายไม่มีการคล่องตัวเพราะอาศัยความเพึงแก่และร่างกายไม่ปกติก็ทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ รวมความมาโลกนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุข ร่างกายเราก็นำมาซึ่งความทุกข์ ร่างกายคนอื่นก็นำมาซึ่งความทุกข์ วัตถุธาตุต่างๆที่เราได้มาเราดีใจแต่ว่ามันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ได้มาแล้วเกรงจะเก่าเกรงว่าจะสลายตัว อันนี้ก็เป็นปัจจัยของความทุกข์เหมือนกันความห่วงใย ฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายพึงทราบ สมบัติของโลกนอกจากจะนำความทุกข์มาให้ ในที่สุดมันก็นำความสลายตัวมาให้ อย่างทรัพย์สมบัติทั้งหลายได้มาก็หมดไป ร่างกายของเรามีอยู่มีแล้วก็ตายไป แต่การตายไม่ใช่สูญตามที่ท่านบางท่านพูด พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าการตายไม่สูญ ทำดีไปสู่สุคติทำชั่วไปสู่ทุคติ ขอทุกท่านตัดสินใจเดินตามตามตามความดี ทางที่นำมาถึงความสุข แล้วก็ทำจิตให้มีการทรงตัวนั่นหมายความเราพบแต่สุขอย่างเดียวจนกว่าจะเข้านิพพาน เราจะไม่พบกับแดนทุกข์คืออบายภูมิทั้งสี่มีสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น เราจะทำยังไง อันดับแรกก็บรรดาพระโยคาวจรทุกคน มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องตาย ถ้าตายแล้วเราจะไม่ไปอบายภูมิ ใจจิตยอมรับนับถือคุณความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแน่นอน ทำใจให้มั่นคงในคุณของพระไตรสรณาคม และก็ทรงศีลประจำตนให้บริสุทธิ์ พระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด สมณเณรศีลสิบ อุบาสกอุบาสิกาศีลห้าหรือศีลแปดตามอัธยาศัย ฆราวาสมีความศีลห้าเป็นมีความสำคัญ ทรงอารมณ์ให้ได้ตามนี้แล้วก็จิตใจตั้งไว้เพื่อนิพพานโดยเฉพาะ ว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายนี้มันพังมาไรขอไปนิพพานจุดเดียว ในเมื่อเราตั้งอารมณ์ไว้อย่างนี้แล้วก็ต้องทรงอารมณ์ทำอารมณ์ให้ทรงตัว นั่นอันดับแรก จงอย่าสนใจในจริยาของบุคคลอื่น ใครเขาจะดีใครเขาจะเลวก็ช่างเขา เราทรงกำลังใจของเราให้ปกติถ้าเราไปสนใจกับคนอื่น เรายังติคนอื่นแสดงว่าเรายังเลว ถ้าเรามีความเลวมากแล้วก็นินทาคนอื่นมากแล้วก็ติคนอื่นมาก ถ้าเรามีความเลวน้อยก็นินทาคนน้อยติคนอื่นน้อย ถ้าเราไม่มีความเลวเลยเราก็ไม่นินทาว่าร้ายใครไม่ตำหนิใคร ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรพระองค์ไม่เคยตำหนิใครที่ไร้เหตุผล เว้นไว้แต่สาวกขององค์สมเด็จพระทศพลที่พระองค์ทรงหวังดี ถ้าทำพลาดพระองค์ก็ทรงติทรงแนะ แต่ว่าติเพื่อก่อแนะเพื่อก่อ ไม่ใช่หวังการทำลาย กำลังใจส่วนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าทรงได้สมเด็จพระจอมไตรถือว่าท่านทรงสะเก็ดอยู่ในด้านของความดีในพระพุทธศาสนา ต่อไปก็รักษากำลังใจด้านกระพี้ให้ทรงตัว นั่นก็คือหนึ่ง เราจะไม่ทำลายศีลในตนเอง สองจะไม่ยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้ทำลายศีล สามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว และข้อต่อไปเราจะไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการเข้ามาครอบงำจิตในเวลาที่ทำเราทำสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ นิวรณ์ห้าประการคือความรักในระหว่างเพศถ้ามันเกิดขึ้น ใช้กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานเข้าตัดทันที แล้วก็โทสะหรือความไม่ชอบใจ ถ้ามันเกิดขึ้นใช้พรหมวิหารสี่หรือก็ศีลสี่อย่างใดอย่างหนึ่งที่ศึกษามาแล้วเข้าตัดทันที เราจะไม่ยอมความง่วงให้เกิดขึ้นทำจิตใจเข้มแข็ง จะรักษากำลังใจให้ทรงตัวไม่วอกแวกส่ายเกินไป ไม่ยอมให้กระสับกระส่ายเกินไป เราจะไม่สงสัยในผลของความดี หลังจากนั้นแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง ทำความรู้สึกว่าเราจะหวังดีกับคนสัตว์ทั่วโลกมีความรักเขาเท่ากับรักตัวเรา ปรารถนาในการเกื้อกูลเขาเท่ากับเราสงเคราะห์ตัวเราเอง เราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อคนอื่นได้ดีเพราะยินดีด้วย เราจะไม่ซ้ำเติมเมื่อคนอื่นเพลียงพล้ำ การทรงกำลังใจด้านนี้ท่านเรียกว่าเข้าถึงเปลือกความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เปลือกความดีถ้าเราทรงได้จิตใจจะเยือกเย็นอารมณ์จะเป็นสุข การทรงฌานสมาบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระโยคาวจรจะมีการทรงตัว อารมณ์ใจจะไม่เคลื่อนไหวนอกจากฌานและสมาธิหรืออารมณ์ที่เป็นกุศล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน และพระโยคาวจรทุกท่านต้องรักษาอารมณ์นี้ตลอดวัน ฌานสมาบัติญาณต่างๆที่ได้จะทรงตัว หลังจากนั้นทบทวนทิพจักขุญาณก็ดีปุพเพนิวาสานุติญาณก็ดี การพบรูปพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์เทวดาหรือพรหม ในการถอยหลังระลึกชาติเป็นการตัดกิเลสในการหลงจากความโกรธ ตัดมานะการถือตัวถือตนทรงอารมณ์ให้ปกติทำให้แจ่มใส จิตใจตั้งไว้โดยเฉพาะที่นิพพาน ยึดพระนิพพานเป็นที่มั่น ตั้งใจไว้เสมอ ร่างกายนี้สลายตัวเมื่อไร ความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา จุดที่เราต้องการจริงๆนั่นก็คือพระนิพพาน เมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทตัดสินใจกำลังใจตามนี้แล้วนั้น หลังจากนี้ไป ท่านจะใช้คำภาวนาว่าอย่างไง หรือพิจารณาว่าอย่างไงให้เป็นไปตามอัธยาศัยของท่าน พยายามชำระใจให้สะอาดที่สุด เมื่อจิตใจสะอาดดีแล้วจับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว แล้วตั้งใจไปตั้งตรงไว้ที่นิพพานโดยเฉพาะ จนกว่าจะหมดเวลาสำหรับเวลานี้จะตั้งเวลาให้บรรดาพระผู้คุมเสียง ตั้งเวลาไว้แค่สองทุ่มตรง เมื่อถึงเวลาสองทุ่มตรงก็จะไปเปิดแผ่นเสียง อุทิศส่วนกุศล หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนก็อยู่ตามอัธยาศัยที่เห็นว่าสบาย หรือว่าแบบไหนสบายทำตามนั้นท่านจะภาวนาต่อไปพิจารณาต่อไปที่ปล่อยกำลังใจให้เป็นสุข ปราศจากมีความกังวลได้ก็ยิ่งดีอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า เวลาที่จะพูดก็หมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความประสงค์สมผล ในการที่จะบรรลุมรรคผลเข้าถึงพระนิพพานจงมีแด่ทุกท่านในชาติปัจจุบันนี้เถิด ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานเข้ามาถึงแล้ว ฉะนั้นขอว่าโยคาวจรผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว อย่าลืมทรงอารมณ์ความดีในพระพุทธศาสนา อารมณ์ความดีที่จะเตือนกันไว้เสมอก็คือว่าจงอย่าสนใจในจริยาของบุคคลอื่น อย่าเหยียดหยามคนอื่น อย่าดูถูกดูหมิ่นคนอื่น อย่ายกตนข่มท่าน เพราะอาการอย่างนี้แปลการของความเลวที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเข้าถึงอุปกิเลส งั้นคนที่นินทาคนเสียดสีคนเปรียบเลยว่าคน ถ้าความดีมีอยู่มากเขาก็ด่าด่าว่าคนน้อย นินทาคนน้อยเสียดสีคนน้อย ถ้าความเลวอยู่มากก็นินทาเสียดสีคนอื่นมาก ถ้ามีความดีสุดตัวหมดตัวก็หมายความการนินทาว่าร้ายบุคคลอื่นไม่มี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่หมดกิเลสคนที่หมดความชั่ว ย่อมไม่มองเห็นคนอื่นว่าชั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่เป็นพโยคาวจรภิกษุสมณเณรก็ตาม วันนี้ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมด จงรักษาอารมณ์ เปลือกความดีในพระพุทธศาสนาให้ทรงตัว เพราะอาการอย่างนี้แปลการทรงฌานจิตจะมีความเยือกเย็นฌานจะทรงตัว ญาณต่างๆที่ได้จะมีความผ่องใส เปลือกของความดีประเภทนี้ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าหนึ่ง ท่านทั้งหลายจงอย่าสนเจ้าท่านทั้งหลาย จงรักษาศีลให้บริสุทธิ์คือหนึ่งเราจะไม่ทำลายศีลได้ตนเอง จะไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว รายการที่สอง จงรักษานิวรณ์ พยายามรักษากำลังใจอย่าให้นิวรณ์เข้ามาครอบงำขณะที่ทำความดี แต่ความรักในระหว่างเพศเกิดขึ้นให้ใช้กายคตานุสติ กับอสุภกรรมฐานเข้าริดรอนทันที แต่ความโกรธความพยาบาทเกิดขึ้น ความไม่ชอบใจเกิดขึ้นให้ใช้พรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่เข้าริดรอน แต่ความง่วงจะเกิดขึ้นทำใจเข้มแข็งลืมตาให้กว้างขยี้ตา ถ้าอารมณ์ฟุ้งซ่านจะเกิดขึ้นให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐานโดยเฉพาะคือลมหายใจเข้าออก รู้ลมเข้าลมออกไว้เป็นปกติ ความฟุ้งซ่านจะหมดไป และเราต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติ ถ้าผลการปฏิบัติเกิดขึ้นให้ใช้กำลังใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเข้าพิจารณา ว่าเป็นความจริงหรือว่าเป็นอุปาทาน หลังจากนั้นทรงพรหมวิหารสี่ให้เป็นปกติ พรหมวิหารสี่เป็นความดีที่เลี้ยงทั้งสมาทั้งศีลทั้งทานและวิปัสสนาญาณ บุคคลใดทรงพรหมวิหารศีลได้บุคคลนั้นก็มีศีลบริสุทธิ์ และสมาธิและฌานสมาบัติก็ทรงตัว ปัญญาก็แก้วกล้ามีเฉียบฉลาดสามารถกำจัดกิเลสได้เป็นสมุจเฉทประหาร ถ้าทรงอาการอย่างนี้ได้ต้องทำให้ครบถ้วนอย่าคิดว่าเป็นประเพณี ถ้าเราพลาดความดีขั้นเปลือกในพระพุทธศาสนานี้ เราจะไม่มีโอกาสพบความสุข จะพบความทุกข์นั่นก็คือนรก เมื่อทรงความดีตามนี้ได้แล้ว หลังจากนี้ไปก็พิจารณาตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโยงอย่าติดในโลกธรรมทั้งแปดประการ ด้วยอย่าหวั่นไหว ให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีที่เกิดมาในโลกนี้ แม้แต่วัตถุธาตุที่ไร้วิญญาณ และรูปปั้นที่ไร้วิญญาณก็ต้องกระทบกระทั่งกับ อาการของโลกธรรมแปดประการ คือเขาไม่กระทบแต่โลกธรรมเข้าไปกระทบเขาเอง โลกธรรมแปดประการคือหนึ่งได้ลาภมาสองเสื่อมลาภ อันนี้คนก็ดีสัตว์ก็ดีก็ต้องมีการหวังได้ ถ้าเราไม่ได้เราก็อดตายก็มีความจำเป็นจะต้องทำอย่าต้องแสวงหาก็ขอให้แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่อง อย่าคดอย่าโกงอย่าลักอย่าขโมยอย่ายื้ออย่าแย่งของของเขา ชีวิตของเราเลี้ยงไม่มากมันก็ทรงตัว และต่อไปมันก็ต้องตาย ต่อมาได้ลาภและความเสื่อมลาภก็ต้องสลายมีขึ้นอีก เพราะลาภที่ได้มาเราได้มาเพื่อใช้สอย ฉะนั้น เราก็ต้องมั่นใจว่าลาภที่เราได้มานี้มันก็ต้องหมดไปวันหนึ่งข้างหน้า รวมความมันได้ลาภมาแล้วอย่าดีใจเกินไปอย่าลืมตัว คิดว่าทรัพย์สมบัติส่วนนี้จะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัย แต่ว่าถ้าลาภสลายตัวไปเราก็ไม่เสียใจเพราะทราบอยู่แล้วว่าจำเป็นต้องใช้ นี่โลกธรรมคู่ที่หนึ่งจำไว้ให้ดีว่าอย่าสะเทือนใจคืออย่าดีใจเมื่อได้ลาภอย่าเสียใจเมื่อลาภหมดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา รายการที่สองการได้ยศถาบรรดาศักดิ์ พยศถาบรรดาศักดิ์เสื่อมไปอันนี้ก็เป็นของปกติเหมือนกัน เขายกย่องสรรเสริญเราได้เขาก็ตบเราให้ตกลงได้เหมือนกัน เขาชูเราได้เขาก็เหวี่ยงเราลงได้อย่าไปสนใจกับลาภยศสรรเสริญสุข เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์อย่าสนใจให้มากเกินไป ท่านให้เรารับ เราคิดอยู่เสมอว่าท่านให้เราได้ท่านก็ถอนถอดถอนเราได้เอาคืนได้เหมือนกัน ท่านให้มาเราพอใจ ท่านดึงเอากลับไปเราไม่เสียใจทำใจปกติถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา คนมียศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหนก็แก่ตายเหมือนกัน คนไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็แก่ตายเหมือนกันแต่ว่าความสุขความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่มียศหรือไม่มียศ มันอยู่ที่ความฉลาดและสกปรก ถ้าเราไม่เกาะติดในยศ ไม่เสียใจมายศหมดไปชื่อว่าเป็นคนฉลาด หัวโขนก็ครอบให้เมื่อไรก็ได้ เขาจะโยนทิ้งจากหัวเราไปเมื่อไรก็ได้เป็นเรื่องของเขาเราก็สบายใจทำจิตให้เป็นอุเบกขา คือวางเฉยแต่อารมณ์ทั้งสองอย่างได้ยศมาก็เฉยไม่กระโดดโลดเต้น ยศหมดไปก็เฉยไม่กระโดดโลดเต้นจิตก็เป็นสุข ก็ต่อไปคู่ต่อไปคือนินทากับสรรเสริญ นินทากับสรรเสริญนี่จะว่าแต่คนที่มีชีวิตสัตว์ที่มีชีวิตเลยถูกนินทาและถูกสรรเสริญ แม้แต่รูปปั้นวัตถุธาตุต่างๆที่ไม่มีจิตใจก็ยังถูกนินทาได้รับการสรรเสริญ รวมความว่าคนในโลกนี้ เราหาคนดีจริงๆยาก คนดีจริงๆก็ได้แก่พระอรหันต์เราหายากหน่อย ฉะนั้นคนในโลกนี้คนที่มีกิเลสมากกว่าคนที่หมดกิเลส เราต้องรักษากำลังใจไว้ให้เป็นปกติ เพราะเรารู้ตัวอยู่เสมอว่าเวลานี้เราอยู่กับคนที่มีกิเลส กิเลสคือความสกปรกของจิตเมื่อจิตสกปรกปากของเขาก็สกปรกด้วย มือเท้าร่างกายของเขาก็สกปรกด้วย ในเมื่อเราอยู่กับสิ่งสกปรกแล้วก็ต้องระมัดระวังจะตกใจเมื่อความสกปรกมันเข้ามาถึง ถ้าความสกปรกเข้ามาถึงคือการนินทาก็ดีการสรรเสริญก็ดี เราทำใจวางเฉย เหมือนกับเราอยู่กลางแจ้งแดดออกก็ยอมรับความร้อนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ฝนตกก็ยอมรับความเย็นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถือว่าเราจะไม่ดีหรือไม่ชั่วเพราะความร้อนและความเย็น เราจะดีจะชั่วจะมีความเป็นสุขหรือไม่เป็นสุขอยู่ที่ผลการปฏิบัติข้อนี้ชั้นใด แม้คำนินทาและสรรเสริญก็เช่นเดียวกัน ถ้าใครเขาสรรเสริญเราเราก็วางคำสรรเสริญไว้ ทำท่ามันดีใจแต่ใจเฉยๆใครเขานินทาแล้วก็อย่าสร้างความเดือดร้อนอย่าสร้างความสะเทือนใจ คิดว่าคนนินทาคนก็คือคนเลว คนสรรเสริญคนพูดไม่ตรงตามความเป็นจริงก็คือคนเลว ในเมื่อความเลวเราไม่ต้องการเราก็ไม่ติดในคำนินทาและสรรเสริญวางเฉยทั้งสองอย่าง ถือคติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่านินทาและสรรเสริญเป็นธรรมดาของชาวโลก เขาชมเราว่าดีถ้าเราเลวเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูด เราเลว ถ้าเราดีเขาติเราว่าเลวแล้วก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูด รวมความเราจะดีหรือเราจะเลวอยู่ที่ผลการปฏิบัติย้อนหลังเข้าไปบรรดาท่านพุทธบริษัท อารมณ์ที่ทรงสะเก็ดของความดีอารมณ์ที่ทรงเปลือกของความดีเรามีครบถ้วนไหม อารมณ์ที่ทรงกระแพ้กระพี้ของความดีคือปุพเพนิวาสานุติญาณการระลึกชาติ เราทำไว้เสมอคล่องตัวหรือเปล่า แก่นของความดีในพุทธเจ้าที่พระเจ้าทรงสอนคือทิพคุยานและจุตูปปาตญาณ ที่ทรงตรัสไว้ในธมบริกาสูตรเราทำคล่องตัวหรือเปล่าหลังจากนั้น จงเอาใจของบรรดาทุกท่านไปตั้งไว้ที่นิพพานคือใช้พระนิพพานเป็นอารมณ์ ทำจิตโดยนิยมคิดว่าขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลกเป็นทุกข์เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกมีแต่ความวุ่นวาย เทวดาและพรหมมีสุขชั่วคราวอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องเสด็จกลับ ความสุขจริงๆอยู่ที่นิพพาน หลังจากนั้นก็ตั้งใจไว้ว่าขึ้นชื่อว่าการเกิด การเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา และพยายามริดรอนโลภะความโลภในการให้ทานในจาคานุสติกรรมฐาน ริดรอนความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่ ริดรอนความหลงในจิตใจดีเข้าใจตามความเป็นจริงตามที่กล่าวมากี้นี้ คือไม่ติดในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกเอาละบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาที่จะพูดหมดแล้วตอนนี้ไปบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้ทำสมาธิและวิปัสสนาญาณตามกำลังของท่านจนกว่าจะถึงเวลาสองทุ่มเขาจะเปิดแผ่นเสียง อุทิศส่วนกุศลแม่มาจบหลังจากนั้นไปขอทุกท่านตามกิจแบบสบาย การเจริญของท่านในตอนนี้ท่านจะนั่งจะนอนจะยืนก็เดินก็ได้ตามอัธยาศัย เพราะปฏิบัติในที่ของตนอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้